สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ เชลซีสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ถ้วยยุโรป ครบ 4 รายการรายแรก โดยข่าวนี้ครับเชลซียักษ์ใหญ่อังกฤษกลายเป็นสโมสรแรกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยุโรปที่คว้าแชมป์ครบทั้ง 4 รายการ หลังล่าสุดครับคว้าแชมป์รายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกประจำฤดูกาล 2024-2025 ด้วยการเอาชนะเรอัลเบติส 4-1 ในเกมรอบชิงชนะเลิศที่ประเทศโปแลนด์เมื่อวันพุธที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ก่อนหน้านี้เชลซีได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 สมัย เมื่อปี 2011-2012 และปี 2020-2021 ยูฟ่ายูโรปาลีก 2 สมัย ปี 2012 ถึงปี 2018 และยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพ 2 สมัย ปี 1970 ถึง 1971 และปี 1997 ถึง 1998 ซึ่งรายการหลังล่าสุดนะครับถูกยกเลิกไปในปี 1999 ก่อนที่ล่าสุดมาได้แชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกที่เพิ่งเริ่มแข่งขันในฤดูกาล 2021-2022 เป็นสมัยแรกครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ หากรับชมคลิปนี้แล้วครับ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลนะครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ